เหมยรู้สึกว่าจะทำรสเผ็ดกว่าด้วยนะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับเหมยลี่พาแซ่บค่ะ มาค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ลองทำวันแรกนะคะ เป็นอาหารของอินโดนีเซียเนาะเขากินใบมะละกอต้มนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบน้ำยำหรือน้ำพริกอะราดนะพี่น้อง มาค่ะ อันนี้เหมยทำแล้วนะคะ ราดไปเลยจ้า โอ้โห รสชาติจะเป็นยังไงทุกคน ชิมไปพร้อมกันเลยนะคะ น่ากินมาก ว้าว คือน่ากินค่ะ มาค่ะ มาทุกคน ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เหมยก็จะเรียกว่า ทำน้ำพริกยำใบมะละกอนะคะ อันนี้เป็นใบมะละกอด้วยจ้ะ ทางมาเลเซียเนาะเขาจะกินแบบนี้เนาะ
ไก่มีปลั๊กยาวไหม
นี่
มีปลั๊กยาวไหม
มาลองชิมไปพร้อมกันครับน้อง ในส่วนของ น้ำจิ้มหรือว่าน้ำยำอ่ะ เหมือนน้ำพริก หลนเต้าเจี้ยวนะพี่น้อง คล้ายเลย ส่วนใบมะละกอก็คือรสชาติขมเลยค่ะ ขมแบบขมอ่ะ ขมเหมือน สะเดา แต่ว่าเหมยเป็นคนกินขมได้อยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้องกินกับข้าวสวย อร่อย ลืม มีเป็นปลากรอบด้วยนะคะ แต่ทางมาเลเซียมันก็จะมีแบบว่า เป็นปลาแห้งอ่ะ ปลาเล็กปลาน้อยทอดนะคะ มาพี่น้อง กินต่อ อันนี้ก็คือมะละกอเลย เป็นยอดอ่อนนะคะ ของมะละกอเนาะ ขมเลย ก็อร่อยนะพี่น้อง ลองไปทำดูด้วย นี่สำหรับเหมยอร่อยนะ นี่ค่ะ เหมือนกินน้ำพริกกับใบมะละกอต้มเลย มันเป็นความขมที่อร่อยอ่ะ เดี๋ยวขอใส่ เพิ่มนะคะ ถึงว่าแล้วเนาะเขาชอบใส่เยอะๆนะคะ อร่อยมาก เหมือนน้ำพริกเลย เหมือนหล่นเต้าเจี้ยวอะแต่ว่าไม่ได้มีเต้าเจี้ยวนะ อร่อย ไหนอันที่แกะเมื่อกี้ หาไม่เจอแล้ว นี่ค่ะ แซ่บอะพี่น้อง เหมยรู้สึกว่าจะทำรสเผ็ดกว่าด้วยนะ มาค่ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเนาะวันนี้เปลี่ยนเมนูนะไปไกลเลย อร่อย มะละกออ่อน ขมเลยพี่น้อง ใช้มือกิน แซ่บ นี่นะเป็นใบอ่อน เผ็ดค่ะ มีความนัวนัวกลมกล่อมของ มะเขือเทศเนาะ นี่เป็นต้น ไม่ใช่เป็นก้าน ใช้มือกินแซ่บด้วยพี่น้องขออภัยด้วยจ้ะ ก็จะไม่ใช้ช้อนเนาะ แบบ ทำก็ง่ายๆค่ะวิธีทำ ผลมะละกอจะแข็งนิดนึงนะคะ ชอบใบมากกว่า ปกติใบเคยกินแต่ใบสดนะคะ กินกับตำกล้วยแซ่บ ขมๆฝาดๆนิดนึง แต่ว่าวันนี้ลองกินแบบซ่าดูนะคะ เอ้ยไม่ได้เรียกซ่าสิเขาเรียกว่า ยำใบมะละกอเนาะแบบอินโดนีเซียเลยจ้ะ อร่อย
ขนมจากอยู่ข้างนอกเรื่องวางก็ได้ ใช่จะไปซื้อเครื่องสำอางพรุ่งนี้มีงานรำ ไปที่ไปใส่คืน
แซ่บค่ะพี่น้อง ลูกใหญ่เกินนะคะ จะแข็ง จะไปกันแล้วบ่ เอาพัดลมมาเปิดให้พี่ด้วยไอ้สีฟ้าน่ะ เริ่มร้อน เผ็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน โอเคจ้ะ จ้า อร่อยอ่ะพี่น้อง ลองไปทำกินดูนะคะ แล้วแต่คนชอบกินเนาะ แต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่ามันขม ใครที่กินขมอยู่แล้วก็ชอบ อันนี้เหมือนทำ 1 2 3 จริงๆมีสี่ต้นมะละกอนะคะ ก็คือ4ยอด กินทุกวันไม่ได้นะ มะละกอสูญพันธุ์หมด แต่จริงๆเด็ดยอดก็ไม่น่าจะตายแล้วแซ่บกินครั้งแรกนะคะทุกคน ใช้ได้เลย อร่อย ซ่ามะละกอเขาเรียกซ่าได้ไหมทุกคน ไม่ใช่เนาะ เรียกเป็นยำก็ได้นะคะ ภาษาอินโดนีเซียก็ไม่รู้จักด้วยจ้ะ <laughs> พูดไม่เป็นเนาะพอหอมปากหอมคอพี่น้อง เก็บไว้ให้น้องๆชิม เหลืออยู่2 กินหมดไปแล้วสองนะคะ ของเจ้าของเนี่ย สำหรับใครที่อยากลองทำกินนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ตามวิธีคลิปด้านหน้าเนาะใครที่สนใจน้ำพริกเหมยนะคะ ก็ทักแชทมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิธีทำยำ น้ำพริกใบมะละกอ <laughs> ไม่รู้ชื่ออะไรนะทุกคน วิธีการทำก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรเยอะนะทุกคนก็อร่อยใช้ได้เลยค่ะ แต่ว่าขมมาก อ่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ